โควิด -19 ที่ฮ่องกงในปี 2022 เป็นยังไงบ้าง คลิปนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศบ้านเมืองของฮ่องกงในช่วงที่โควิด -19 เนี่ยมันกลับมาระบาดหนักอีกรอบครับซูเปอร์มาร์เก็ตวันนี้ครับทุกคนไม่เหลืออะไรให้กูซื้อเลยโอ้โหเกลี้ยงหมดเกลี้ยงหมด เงียบจริงๆไม่มีใครไปไหนเลย ไม่มีใครเลยครับเราเหมารถมา รวมถึงการสรุปมาตรการโควิด -19 ณ ปัจจุบันของที่ฮ่องกงด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผมก่อนที่จะไปดูคลิปนี้เนี่ยกดไลค์นะครับ กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปต่อไปเรื่อยๆครับทุกคน รอบนี้กูไม่ tie-in เนียนๆละแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ 82% ของคนที่ดูคลิปผมณตอนนี้เนี่ยนะครับไม่ได้กด Subscribe ครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมเอื้อมมือที่น่ารักสวยๆของทุกคนเนี่ยไปกดปุ่ม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับทุกคนไปดู intro ดีกว่า
The day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.
เฮ้ยเรื่องนี้มึงยังใช้ได้อยู่อีกเหรอเนี่ยโอ้โหก็สวัสดีทุกท่านนะครับกลับมากับรายการ ThecircleTV กันอีกแล้วครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการใช้กล้องใหญ่ถ่ายแบบนี้นะฮะไม่ได้ถ่ายกล้องใหญ่นานมากนะครับแต่ว่านะครับวันนี้นะดูอากาศ8องศาครับท่านผู้ชมหนาวชิบหายฝนตกด้วยทุกคนดูดิโอ้ดูหมอกดูหมอก มือนั่นแหละครับวันนี้ก็จะเป็น vlog แบบว่าชิวๆนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันจะไม่ใช่การเดินเล่นปกติครับเพราะว่าช่วงนี้นะครับโควิด -19 เนี่ยกลับมาระบาดที่ฮ่องกงอีกแล้วเว้ยทุกคนเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมหลังจากที่ผมพูดตรงนี้จบนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมพูดไม่รู้เรื่องนะฮะมาครับทุกคนผมจะทำการสรุปข้อมูลโควิดของฮ่องกงเกือบทั้งหมดไว้ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่สงสัยนะครับว่าโควิดที่นี่ในปี 2022 เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนขออภัยนะครับผมถ้าสมมุติว่าช่วงนี้อาจจะมีสาระเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครติดตามผมมานานเนี่ยทุกคนจะรู้นะว่าผมไม่ค่อยมีสาระนะครับผมแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครอยากจะข้ามช่วงสาระช่วงนี้ไปเนี่ยนะครับก็สามารถข้ามไปนาทีนี้ได้เลยครับแต่ผมว่าถ้าใครเนี่ยนะครับผมติดตามข่าวเกี่ยวกับโควิดที่นี่เนี่ยจะรู้ว่าโอไมครอนเนี่ยเพิ่งมาระบาดไม่นานนี่เองครับแต่พอมาระบาดนี่ก็เรียกได้ว่าดุดันกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนเมื่อวานนี่คนติดเชื้อไปประมาณ 20,000 กว่าคนนะครับ ตายแล้วแต่ในขณะที่ประเทศอื่นเนี่ยนะครับเลือกที่จะอยู่กับไวรัสนะครับนั่นก็คือการปลดล็อกดาวน์นะครับง่ายๆก็คือทำให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตแบบปกตินั่นเองนะครับฮ่องกงเนี่ยเลือกที่จะควบคุมโรคนี้ครับโดยการล็อกดาวน์ตึกนะครับบังคับคนตรวจโควิดอะไรนู่นนี่นั่นนะครับก็ง่ายๆนะครับก็คือตามพี่จีนเขานั่นแหละครับเอาเป็นว่าผมจะสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลฮ่องกงมีมาตรการอะไรบ้างนะครับเพื่อเป็นการป้องกันโรคโควิดที่เขาบอกว่าร้ายแรงมากนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะไล่มาตรการให้ฟังเลยแล้วกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะย้ำอีกรอบนะครับว่ามาตรการนี้เป็นเพียงมาตรการคร่าวๆนะครับเอาเป็นว่ามันเป็นมาตรการสำคัญของที่นี่แล้วกันที่แบบว่าเราออกไปใช้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราต้องเจอแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับมาตรการคร่าวๆนะครับก็จะมีห้ามรวมตัวในบ้านเกิน2ครอบครัวนะครับแล้วก็จะมีห้ามรวมตัวด้านนอกเกิน2คนนะครับทุกคนมีให้ใส่หน้ากากตลอดเวลานะครับใช่ครับมันอาจจะดูแบบว่าเก่าแล้วนะครับมุกนี้แต่ว่าตอนออกกำลังกายต้องใส่ด้วยครับ ใช่ครับ อีกมาตรการหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ก็คือเวลาเราจะเข้าสถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับผมเราต้องสแกน Leave Home Safe ครับ หรือว่าง่ายๆคือไทยชนะบ้านเรานี่แหละครับทุกคน มาในเรื่องของมาตรการร้านอาหารบ้างนะครับผมร้านอาหารเนี่ยนะฮะสามารถนั่งได้แค่ 2 คนต่อโต๊ะเท่านั้นนะครับทุกคน แล้วก็จะมีมาตรการที่ห้ามทานในร้านเกิน6โมงเย็นนะครับคือถ้าเกิดว่าหลัง6โมงเย็นเนี่ยไม่สามารถนั่งกินในร้านได้นะครับต้องซื้อกลับบ้านเท่านั้นนะทุกคน แล้วก็เมื่อวันที่ 24 ที่ผ่านมานี้เองนะครับทุกคนเนี่ยนะครับที่อายุเกิน 12 ปี ต้องมีใบวัคซีนพาสนะครับเราต้องมีใบนี้เพื่อใช้ในการเข้าร้านอาหารเข้าซูเปอร์เข้าตลาดสดอะไรอย่างนี้นะครับและสุดท้ายครับถ้าสมมุติว่าใครฝ่าฝืนกฎที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับจะโดนปรับทั้งหมด 10,000 เหรียญฮ่องกงครับหรือว่า 41,000 บาทครับ ก็ประมาณนี้ครับทุกคนนี่คือมาตรการคร่าวๆของฮ่องกงนะครับแล้วก็อีกคำถามยอดฮิตหนึ่งนะครับผมตอนนี้เนี่ยสามารถมาเที่ยวฮ่องกงได้หรือเปล่า ซึ่งผมขอตอบไว้ตรงนี้เลยนะครับว่า ยังมาไม่ได้ครับผม คนที่สามารถเข้าฮ่องกงได้เนี่ยนะครับก็จะมีแค่ประชาชนของที่นี่เท่านั้นนะ และนอกจากจะปิดประเทศไม่ให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาแล้วนะครับ ยังแบน flight ที่ต้นทางเนี่ยมีโอไมครอนระบาดหนักๆด้วยครับทุกคนอ๋อแล้วก็ขอเสริมอีกอย่างนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยประชาชนของที่นี่เนี่ยเข้าประเทศได้จริงนะครับแต่ว่าก็ต้องกักตัวอยู่ดีนะทุกคน แต่ก็ยังดีหน่อยนะครับตรงนี้ที่ลดจาก 21 วันมาเป็น 14 วันแล้วนะครับ ส่วนถ้าใครสงสัยนะครับผมว่าการเดินทางมากักตัวที่ฮ่องกงเนี่ยเป็นยังไงก็สามารถไปดูได้ที่คลิปนี้นะครับทุกคนแล้วก็ตอนเข้าไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ จริงๆไม่ต้องคลิปนั้นหรอกคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ด้วยก็ได้นะครับ กด subscribe ด้วยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สรุปคร่าวๆไปดูคลิปต่อได้ เข้าห้างมานะครับ อย่างแรกที่เห็นผลกระทบเลยเนี่ยก็คือร้านตัดผมเนี่ยปิดนะครับ มันเป็นหนึ่งในมาตรการของการคุมโรคของเขานะ ก็คือเขาจะปิดร้านตัดผมไป 14 วันครับ ผมกูก็เลยสภาพอย่างนี้ไง เนี่ยไม่ได้ตัดมาเป็นเดือนแล้ว แล้วพอจะไปตัดก็ปิดเนี่ย แต่ว่าพอเดินขึ้นห้างมาก็สังเกตได้นะครับว่าคนก็ไม่ได้น้อยลงครับทุกคน คือง่ายๆคือคนก็แบบมาเดินปกติอ่ะ โอ้ hello what's up What's up, man? What's up bro คือมันโควิดมา 2 ปีแล้วเว้ย ทุกคนแม่งก็แบบช่างแม่งแล้วอ่ะ ไป รถไฟขบวนหน้าอีก 4 นาทีนะครับผมไปเราก็ไปกันเลยเอารอดไหมเจ๊ ว้าวเงียบจริงๆ ไม่มีใครไปไหนเลย ไปนั่งรถไฟก่อน จริง ๆ กูยืนอยู่ แต่ว่านั่งรถไฟทุกคนเข้าใจแหละ
Flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arm, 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 arm. Sending.
ต่อรถไฟครับทุกคน พอเป็นสายที่แบบว่าเป็นสายในเมืองเนี่ย คนก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับทุกคนเริ่มมีการแบบยืนกันบ้าง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นสถานการณ์ปกติมันเยอะกว่านี้แน่นอนครับทุกคน เพราะว่าจะเพิ่มอีกอย่างก็คือวันที่เราออกมาเนี่ยคือวันอาทิตย์นะครับ นี่คือวันอาทิตย์ครับทุกคน มาพอดีเลย เอาไอเวนเนี่ยพอเข้าเขตเมืองมาอีกระดับหนึ่งก็คนก็เยอะขึ้นอีกระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับรอรถไฟ
Flowers to me, send me no flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your Arms again. You've been sending flowers to me. Send me no flowers today.
ถึงสักทีนะครับ เป็นอะไรที่นานใช้ได้เลย โอ้ว้าวไม่เคยโผล่มาแถวนี้มาก่อนเลยครับ ปกติเวลาถ่ายคลิปไม่ค่อยมาแถวนี้ด้วยนะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ขอหาสถานที่บอนไซของพ่อผมก่อนนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่เรามาแถวนี้ก็เพราะว่าบอนไซพ่อผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยคิดอีกทีแล้วกันนะว่าจะไปไหนต่อ เพราะตอนนี้ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะไปไหนต่อ First impression ของกุนธงครับ หนาวครับ หนาวชิบหายเลย และสิ่งที่จะทำให้มันแย่ขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือตอนนี้ฝนตกแล้วร่มก็ไม่มี คอนเทนต์จริงๆ ชอบนะใช่ไหมล่ะ เห็นกูทรมานอ่ะฮะ
Since the day that you went away, you went away, you went away. Ever since the day that you went away, you went away,
โหกลับมาคอนเทนต์โควิดของเรากันต่อนะครับ
you went away.
ร้านนี้ปิดไปครึ่งหนึ่งเลยนะ ตรงนี้นี่คือปิดนะเนี่ย มันก็ปิดแค่เป็นบางร้านนะ ส่วนใหญ่ร้านอื่นก็แบบธุรกิจตามปกติ แต่ห้างแคบๆอย่างนี้ชอบเลยนะครับ ไม่ใช่กูนะครับที่ชอบโควิดนะครับที่ชอบซุปเปอร์มาร์เก็ตวันนี้ครับทุกคนไม่เหลืออะไรให้กูซื้อเลย โอ้โห เกลี้ยงหมด เกลี้ยงหมด โอ้โหผักแค่เกลี้ยงหมดเลยทุกคน โอ้ออกมาข้างนอกอีกแล้ว แฉะซะไม่มีลำบากจริงๆเหี้ยชีวิตกู
Flowers, flowers to me, flowers today, flowers today.
เดี๋ยวมาใช้โทรศัพท์ถ่ายสักพักนะครับเพราะว่าเนื่องจากฝนมันตกนะแล้วก็ไม่อยากทำให้กล้องพังนะครับตอนนี้ใกล้จะถึงแล้วครับสวนบอนไซ กูเข้ามาที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหนี่มันบ้านคนชัดๆเลยนะเนี่ยอย่าลืมกดเจลล้างมือสักนิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยนี่ลืมใช้เจลล้างมือด้วยรีบไปนะ เอาละ โอ้โหแม่งกูมาที่ไหนวะเนี่ย มาที่ไหนวะเนี่ยโอเคชั้น15โอ้ my god ร้านดูดีมากเลยครับทุกคนแต่ผมจะไม่ถ่ายมากแล้วกันนะทุกคนโอ้โหค่อนข้างที่จะเกรงใจเขานะร้านมันเล็กมากเลยเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างดีกว่าทุกคนผมคิดว่าผมจะไม่ถ่ายตอนแรกแต่ว่าไม่ไหวมันต้องถ่ายจริงว่ะขอแบบสักนิดนึงแล้วกันนะเพราะว่าเนื่องจากว่าเขาปลูกบอนไซแบบสวยมากเลยเว้ยคือเราก็ไม่ได้เป็นคนเล่นบอนไซเลยหรอกนะแต่ว่าดูแล้วมันก็ดูแบบดูมีเสน่ห์ทุกคนมีซากุระด้วยนี่ไม่ต้องไปถึงญี่ปุ่นแล้วตอนเนี้ยแล้วก็มีขายของเต็มเลยครับประมาณนี้ประมาณนี้ อะไรไม่เยอะ เอ้ยผิดทางครับผมเรียบร้อยกับร้านบอนไซนะครับทุกคนนี่จะบอกว่าที่นี่หนาวควันออกปากนะ ดูควันออกปากจริงไม่บอกนี่นึกว่าญี่ปุ่นนะเนี่ยเดี๋ยวต่อไปนะครับเราจะไปทิมซาจุยเป็นย่านที่แบบว่า tourist ครับทุกคนจะชอบแบบมาเดินเล่นมากินข้าวอะไรแถวนี้นะฮะแต่ด้วยความที่โควิดมันเริ่มกลับมาระบาดเยอะอีกเนี่ยผมก็ค่อนข้างจะสงสัยว่าสภาพตอนนี้ของมันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะฮะถามว่าทำไมผมถึงเข้าร้านนี้มาเพราะว่าผมหิวน้ำครับมาซื้อน้ำกัน อากาศ8องศานี่ไม่ธรรมดาจริงว่ะดูครับพิษโควิดครับผมปิดหมดทั้งแถบเลยครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลา 6:30 นะครับนี่รอรถเมล์อยู่ป้ายนี้นะฮะมารอรถเมล์ก่อน ขึ้นรถเมล์เรียบร้อยครับผม โอ้ my god วิวข้างหน้าไม่เห็นอะไรเลยครับ มองไม่เห็นอะไรจริงๆ รถเมล์ที่เรานั่งตอนนี้เนี่ย ไม่มีใครเลยครับดูข้างหลังครับทุกคนไม่มีเลยครับเหมือนเราเหมารถมา โหทั้งคันมีอยู่4 คนครับ ถึงแล้วครับทุกคนตอนนี้เราอยู่จิมซาจุยนะฮะแต่ว่าคงไม่ได้ไปเดินดูตรงท่าเรือนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างไกลเครียดเดินนะครับแล้วก็เลยมานี่แทนครับเป็นห้างครับผมห้างนี้มีชื่อว่า K11 Museum คือแบบเป็นห้างที่เต็มไปด้วยแบบศิลปะแบบว่ามันเป็นห้างอาร์ตนั่นแหละนะครับทุกคนสวยงามนะแต่ว่าวันนี้จะเข้าไปดูกันว่าคนเยอะหรือเปล่าเดี๋ยวแม่ห้างโคตรหรูเป็นไงครับได้ feel ความหรูไหมครับทุกคนบรรยากาศคนก็แทบไม่มีเลยนะฮะตอนนี้ผมกำลังหาทางเดินไปตรงอ่าวฮาร์เบอร์นะครับเพราะว่าอ่าวฮาร์เบอร์ตรงนั้นเนี่ยสวยมากตอนกลางคืนเดี๋ยวตัดคนไปนิดหน่อยนี่มาถึงตรงกลางแล้วคือเขาตกแต่งแบบดูดีมากนะทุกคนนี่ส่วนร้านอาหารที่เปิดได้แค่ถึง6 โมงก็จะเงียบๆอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าตอนนี้มันก็จะทุ่มนึงแล้วนะก็คือนั่งกินไม่ได้ครับแต่ว่าก็ยังเปิดได้อยู่นะเปิดเป็นแบบ take away แทนอะไรเงี้ยก็ยังซื้อกลับบ้านได้แต่ว่าแค่นั่งกินในร้านไม่ได้เฉยนะฮะ ว้าวนี่ อู้นี่คือฮ่องกงที่ทุกคนคิดถึงใช่ไหมล่ะโอ้แต่ฝนตกอ่ะเนี่ยไม่เป็นไรช่างแม่งเป็นหวัดก็เป็นไปโหแม่งสวยจริงว่ะแสงไฟแม่งแบบตะการตามากแล้วก็ตรงนั้นนะครับมันจะมีอีกที่หนึ่งนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเหมือนกันนะตรงนั้นเนี่ยนะครับชื่อว่า Avenue of Star นะครับคล้ายๆ Walk of Fame ของฮอลลีวูดนั่นแหละทุกคนเหมือนกันนะครับและส่วนอ่าวตรงนี้นะครับอ่าวทั้งหมดตรงนี้เลยนะทุกคนมีชื่อว่า Victoria Dockside ครับผมก็คือมันก็จะเป็นทางเดินข้างๆอ่าววิกตอเรียอย่างนี้นั่นแหละครับส่วนคนก็คือ ไม่มีเลยครับผมมีแค่ผู้หญิงคนนู้นแล้วก็มีกูนะครับ ผู้ชายข้างหลังผมอีกคนนึงแค่นี้เลยแล้วก็มีตรงนั้นอีกนิดหน่อยแล้วก็ไม่มีแล้วครับ อีกอย่างก็คือจริงๆแล้วเนี่ยข้อมูลกูผิดนะครับจริงๆแล้วไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันก็ใช่แหละครับมันก็คือ Avenue of Star แหละครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้จุดท่องเที่ยวตรงนั้นเนี่ยนะครับมันก็ลากยาวมาเรื่อยๆทั้งอ่าวเลยครับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นอารมณ์ประมาณฝ่ามือของดาราดังๆนั่นแหละครับทุกคนอย่างฝ่ามือนี้นะครับเป็นของใครครับเนี่ยมิสเตอร์ทอมมี่ทีลุงกูไม่รู้จักนะครับแต่ว่าเอาว่าเขาก็น่าจะดังระดับหนึ่งแหละครับโอ้ส่วนวิวนี่สวยจริงๆกูถ่ายไปเป็น100คลิปแล้วเพราะแม่งสวยมากนะครับว้าวทุกคนคือแบบมองได้ทั้งคืนจริงตรงนี้ สวยงามจริง ไปดีกว่าตากฝนมากพอนะครับเดี๋ยวกูเป็นหวัดเฮ้ยก่อนอื่นขอถ่ายสักรูป โอเคไปกลับบ้าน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 จริงๆตรงนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใส่แมสก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีใครเลยครับผมเพราะฉะนั้นผมก็สามารถพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่าฮ่องกงช่วงโควิดระบาดหนักๆเนี่ยซบเซาจริงๆครับทุกคนก็สังเกตได้เลยว่าคนเริ่มแบบออกมาข้างนอกน้อยลงนะโอเคกลับบ้านดีกว่ามือแข็งไปหมดแล้วตอนนี้ ดูสภาพกล้องตอนนี้ครับไอ้จะพังมาก็ไม่รู้เนี่ยปุ่มลิฟต์ของที่นี่เนี่ยนะครับแม่งเจ๋งมากคือนี่คือลิฟต์ของที่นี่นะนี่ครับดูปุ่มลิฟต์เขาครับคือมันอยู่บนหนังสือนี่เราก็กดได้นี่โคตรเจ๋งคือห้างที่ผมคิดว่ามันมีเสน่ห์มากจริงๆมี rooftop garden ด้วยนะครับแต่ว่าฝนมันตกก็น่าจะไม่ค่อยน่าเดินเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็เดินออก อ๋อดึงเองครับผมดึงเองโอเคลงรถไฟกลับบ้านอ้าวเป็นไงล่ะ in trend ไหมล่ะมึง in trend ไหมล่ะนี่ กลิ่นแม่ง